เดินตามรอยกษัตริย์ในหอคอยโบราณอายุ เจ็ดร้อย กว่าปีที่นอร์เวย์ MENLO GO GO ที่นี่คือ Rosenkrantz Tower ตั้งอยู่ใจกลางเมืองBergen อดีตเมืองหลวงเก่าของประเทศนอร์เวย์ค่ะ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่คศ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หรือว่า เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ปีก่อน โดยพระเจ้าแมกนัส ลากาเบเต้ กษัตริย์ในยุคกลาง ผู้ปฏิรูปกฎหมายนอร์เวย์ให้เป็นหนึ่งเดียวทั้งประเทศ ถ้าเทียบกับไทยเนี่ยก็ตรงกับสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พาทุกคนไปทัวร์กันเลย เข้ามาจะเจอบันไดหิน เป็นบันไดวนเล็ก ๆ ที่แคบมาก ก็จะเจอห้องนี้ค่ะ เป็นห้องใต้ดินเอาไว้เก็บเสบียง ซึ่งยังคงเห็นหินธรรมชาติเป็นพื้นอยู่ด้วย พ้นจากห้องใต้ดินแล้วก็จะเป็นห้องนี้ ไม่ว่าใครจะเข้านอกออกในต้องผ่านพวกเขาก่อน เป็นห้องของทหารรักษาพระองค์ พาทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ เป็นชุดเครื่องแบบของทหาร เขาจะใส่หมวกเหล็ก แล้วก็มีอาวุธประจำกายอย่างหอก แล้วก็จะใส่ชุดเกราะโซ่ถักไว้ป้องกันอาวุธต่างๆ จากข้อมูลก็บอกว่าพระเจ้าแมกนัสเป็นคนที่เคร่งศาสนาค่ะ ที่นี่ก็เลยมีห้องสวดมนต์อยู่ด้วย จะเห็นหน้าต่างใหญ่สี่บานเพื่อให้แสงธรรมชาติส่องเข้าถึง มีช่องสำหรับใส่น้ำมนต์อยู่ทางด้านขวามือ พาทุกคนไปดูไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดห้องนอนของกษัตริย์ จะได้เห็นหน้าต่างและซุ้มโค้งอีกหลายจุดเลยค่ะ จัดแสดงพร้อมกับเครื่องแต่งกาย คืออย่างที่บอกว่าที่นี่เก่าแก่มากอายุ เจ็ดร้อย กว่าปี พอกษัตริย์แมกนัสสิ้นพระชนม์ลงค่ะ ถัดจากนั้น สองร้อยห้าสิบ ปีต่อมา จากปราสาทหินก็กลายเป็นบ้านของขุนนางคนสำคัญ นั่นก็คืออีริกโรเซนครานส์ผู้ว่าการเมืองBergen คนนี้เนี่ยแหละเข้ามาเปลี่ยนโฉมหอคอยให้กลายเป็นสไตล์เรเนซองส์เขาก็ใช้ที่นี่เป็นที่ทำงานเนาะ แล้วก็สร้างห้องของตัวเอง มีเตาผิงขนาดใหญ่ เหนือขึ้นไปเป็นตราสัญลักษณ์ประจำตระกูล และโดดเด่นมากๆกับแผ่นหินรูปสลักเขากับภรรยา เป็นภาพที่คัดลอกมาจากหลุมฝังศพทั้งคู่ในเดนมาร์กพร้อมข้อความภาษาละตินโบราณ และชั้นบนสุดคือห้องปืนใหญ่ที่มีช่องยิงรอบทิศ ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าปืนใหญ่ของที่นี่ถูกใช้แค่ครั้งเดียว ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ตอนสงครามวาเกน Rosenkrantz Tower จึงไม่ใช่เพียงปราการเก่าๆ แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวจากกษัตริย์สู่ขุนนาง อีกหน้าประวัติศาสตร์ของนอร์เวย์ค่ะ